สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2566 นะครับ แฟนเพจและทางช่อง YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้มาเกาะติดนะครับ การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 นะครับ ซึ่งก็เดินทางมาถึงรอบนัดชี้ชะตาของศึกฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะฮะที่เตรียมจะพบกับทีมชาติกัมพูชานะครับในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 นัดชี้ชะตาแชมป์กลุ่มนะครับ โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยก็ออกมายืนยันว่าจะไม่ประมาทกัมพูชานะครับอย่างแน่นอนนะฮะหลังจากกัมพูชาเนี่ยก็อยู่ภายใต้การนำทัพของเคสเกะฮอนดะนะครับนักเตะจอมเก๋าอดีตระดับตำนานของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่ก็ได้มาวางแนวทางปูรากฐานนะฮะให้กับทีมชาติกัมพูชานะครับซึ่งตอนนี้ผลงานต้องบอกว่าน่าจับตามองและเป็นทีมที่มีอนาคตทีมหนึ่งนะฮะแห่งชาติอาเซียนเลยทีเดียวนะครับสำหรับกัมพูชานะฮะโดยฮอนดาตอนนี้นะครับก็กำลังอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะพากัมพูชานะครับลุ้นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับชิงแชมป์อาเซียน 2022 เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับก่อนที่จะพบกับทีมชาติไทยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดส่งท้ายนะครับโดยทีมชาติไทยรอบที่ผ่านมานะครับแสดงสปิริตที่ยอดเยี่ยมนะครับเหลือ 10 คนนะฮะแต่ก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันและเหนียวแน่นนะครับบุกไปเสมออินโดนีเซีย ทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งมาได้เนี่ยด้วยสกอร์1ประตูต่อ1นะครับซึ่งเกมนี้ทีมชาติไทยนะครับที่จะพบกับกัมพูชาเนี่ยก็ขอเพียงเงื่อนไขผลเสมอในเกมนี้เท่านั้นนะครับก็จะการันตีผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันทีนะส่วนกัมพูชาก็ต้องบุกมาเอาชนะไทยให้ได้เท่านั้นนะครับจึงจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกนะครับโดยมาดามแป้งนะครับนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยก็บอกว่าก่อนอื่นนะครับแป้งอยากถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่แฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับและต้องขอบคุณในความเสียสละของทีมงานสตาฟโค้ชและน้องๆนักกีฬานะฮะที่ไม่ได้กลับไปหาครอบครัวในช่วงปีใหม่ซึ่งทุกคนก็เข้าใจนะครับเนื่องจากยังมีภารกิจกับทีมชาติไทยอยู่นะครับโดยต้องเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดก่อนเกมสำคัญที่จะพบกับกัมพูชานะครับในช่วงเวลาแบบนี้ครับเข้าใจความรู้สึกของน้องๆเป็นอย่างดีฮะเพราะปีที่แล้วเนี่ยก็พวกเราเนี่ยก็อยู่ด้วยกันที่ประเทศสิงคโปร์นะครับแต่เป็นการอยู่ด้วยกันแบบบับเบิลนะครับทำให้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยให้ทางโรงแรมนะครับตกแต่งห้องอาหารรวมถึงเพิ่มเมนูพิเศษเข้าไปที่แคมป์นะฮะเพื่อสร้างสีสันและบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับโดยอนุญาตให้ครอบครัวเข้ามาทานได้ด้วยนะฮะก็หวังว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขและมีกำลังใจมากขึ้นในขณะที่อยู่แคมป์นะครับนอกจากนี้ครับมาดามแป้งยังกล่าวถึงคู่แข่งอย่างกัมพูชานะครับว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่มีพัฒนาการที่ดีที่สุดในช่วงหลังนะฮะเพราะนับตั้งแต่ได้โค้ชญี่ปุ่นอย่างเคสเกะฮอนดะเข้ามาคุมทีมเนี่ยทีมก็มีรูปแบบและวิธีการเล่นที่น่าสนใจนะครับจนมีลุ้นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกนะครับดังนั้นแม้ว่าไทยจะได้เล่นในบ้านนะฮะแต่ด้วยแรงจูงใจครับของกัมพูชา เราก็จะประมาทไม่ได้นะครับ ก็ยอมรับว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายครับ การเริ่มต้นปี 2023 ด้วยการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลไทย คงไม่มีเป้าหมายอื่นนะฮะ นอกจากต้องเก็บชัยชนะให้ได้เท่านั้นนะครับ เพื่อโอกาสจบเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ และผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งมาดามแป้งก็ยืนยันว่านะฮะ เราทีมชาติไทยเนี่ยจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ฝากแฟนบอลชาวไทยเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจเข้ามาให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับ ขณะที่การแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันนะครับ คู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับกัมพูชานะครับ mano polling นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกว่าเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะฮะ และเราจะได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลชาวไทย เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วเป้าหมายคือผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้นะครับ และต้องเก็บชัยชนะ เราอยู่ในจุดที่ดีครับ เราได้เล่นในบ้าน ทุกคนก็พร้อมและมั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับ เรื่องการหมุนเวียนนักเตะเราก็ต้องตัดสินใจกันอีกครั้ง เพราะยังมีเวลาเหลืออยู่นะฮะ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับฮอนดานั้นผมคิดว่าเป็นโค้ชที่ดีครับ และมีแนวทางที่ชัดเจนในการคุมทีมชาติกัมพูชานะครับ เพราะทางฮอนดาเนี่ยก็ทำทีมกัมพูชามาหลายปีแล้วนะครับ โดยไทยก็ได้เจอกันในซีเกมกับนักเตะชุดนี้หลายคนนะครับสำหรับเราไม่ใช่ปัญหาครับ แต่เราก็ประมาทไม่ได้นะฮะ ซึ่งเราก็มั่นใจว่าเราจะชนะและผ่านรอบแบ่งกลุ่มนี้ไปให้ได้นะครับ ความพร้อมของกัมพูชาครับเป็นทีมที่มีนักเตะอายุไม่เยอะนะครับและเล่นด้วยกันมานานนะครับ มีแนวทางชัดเจนคือการเล่นเกมรุก สร้างเกมจากแดนหลังนะครับสำหรับเราแล้วนะฮะเราก็เตรียมแผนรับมือนะครับ และเราก็มั่นใจว่าเราจะทำผลงานได้ดีและเก็บชัยชนะได้นะครับ มาดูกันที่ทางฝั่งของนักเตะกันบ้างนะครับ สุพนันท์บุรีรัตน์นะครับ ที่ก็ได้เข้าร่วมนะฮะแถลงข่าวทีมชาติไทยก่อนเกมพบกัมพูชาด้วยนะครับ โดยแบ็คขวาทีมชาติไทยก็บอกว่าสำหรับเกมนี้ครับ ผมคิดว่ากัมพูชาเป็นทีมที่เราประมาทไม่ได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องใส่เต็มร้อยแน่นอนนะครับ เพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ เพราะเราได้เล่นในบ้านของเรานะครับ เกมที่เราไปเยือนอินโดนีเซียเนี่ยก็เจอแฟนบอลที่เยอะมากนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่มีแฟนบอลหนุนหลังเยอะขนาดนี้นะครับ พอมาเตะที่ไทยก็อยากให้แฟนบอลไทยนะครับ มาในสนามกันเยอะๆเหมือนที่อินโดนีเซียนะครับ ซึ่งก็จะช่วยพวกเราให้มีพลังมีแรงฮึดเพื่อเก็บชัยชนะได้นะครับ ส่วนทางริวฮิโรเซะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติกัมพูชา บอกว่าเกมนี้มีความหมายกับทุกทีมครับ เรามาเยือนไทยด้วยความหวังนะฮะ แม้เกมนี้ทีมชาติไทยจะได้เล่นในบ้าน แต่เราไม่ยอมให้พวกเขาผ่านเราไปง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยเนี่ยครองบอลได้ดีนะครับ ซึ่งเราก็ต้องหาวิธีหยุดพวกเขาและสร้างโอกาสทำประตูของเรานะครับ ผมเห็นนักเตะกัมพูชาพัฒนามาตลอด 3 เกมนะครับ ส่วนเกมนี้เราอาจจะมีอาการล้าจากการเดินทางบ้างนะฮะ แต่ผมก็มั่นใจว่าทีมชาติกัมพูชาของพวกเราเนี่ยพร้อมสำหรับเกมนี้ที่จะพบกับทีมชาติไทยนะครับ โดยเกมนี้ย้ำโปรแกรมอีกครั้งนะครับ ทีมชาติไทยจะเปิดสนามนะครับ พบกับทีมชาติกัมพูชานะฮะในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับ หรืออาเซียนคัพ 2022 นะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันที่ 2 มกราคมนี้นะครับ ที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตถ่ายทอดสดนะครับ เวลา 19:30 น.นะฮะ แฟนบอลก็สามารถชมและเชียร์กันได้ ทางช่อง 9 mcot HD ทางฟรีทีวีดิจิตอลนะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดี สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ